กลับมาอีกครั้งกับรายการ Showcase วันนี้มาพร้อมกับหนึ่งหนุ่มหล่อที่สาวๆ แอบกรี๊ดจากซีรีส์เรื่อง Long Term ของม SPU บอกเลยว่าวันนี้เขาจะกลับมาเล่าและตอบทุกข้อสงสัยที่ถามกันเข้ามามากมาย ทั้งเรื่องเรียนและเรื่องไลฟ์สไตล์ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
สวัสดีครับ ชื่อพรนะครับ นายกันทรากรวงศิลป์ครับ ตอนนี้เรียนอยู่คณะดิจิทัลมีเดียสาขาการออกแบบกราฟิก ปัจจุบันศึกษาอยู่ปีที่ 4 แล้วครับ จริงๆ ซีรีส์นี้ถือเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่พอตื่นสายมากๆเลยครับ แล้วก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาครับ ก็เลยลองรับดู เพราะว่าตอนนั้นก็สลึมสลืออยู่ พี่เขาก็ติดต่อให้ลองมา cast ซีรีส์ Long Term ดูครับว่าจะได้ไหม แล้วก็วันที่มาก็รู้สึกว่าบุคลิกของเราก็ตรงกับบทบาทที่ผู้กำกับต้องการครับ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะชอบแล้วก็ได้เล่นครับ ชอบนะครับชอบการแสดงเพราะว่าเรารู้สึกว่าการสวมบทบาทในแต่ละบทบาทเนี่ยมันเป็นการท้าทายมากๆ และถ้าทำได้คือมันเจ๋งมากๆเลยครับ แล้วก็ในอนาคตมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นในวงการบันเทิงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คือเราศึกษามาว่าการเป็นสจ๊วตนะครับไม่จำเป็นต้องเรียนตรงสายหรือจบตรงสายก็สามารถเป็นได้ครับอยากที่จะมาเรียนการออกแบบกราฟิกคณะดิจิทัลมีเดียก็เพราะว่าเราอยากได้อาชีพที่มันสามารถไปต่อยอดในอนาคตได้ เพราะว่ายุคนี้ก็เป็นยุคของดิจิทัลด้วย ก็อยากที่จะได้นำไปใช้ในอนาคตครับ เจ๋งแรก ๆ เลยนะครับ ก็คือคณะดิจิทัลมีเดียของเราเป็นคณะอันดับหนึ่งของประเทศครับ แล้วก็หลังจากที่เข้ามาแล้วเจ๋งอันดับ 2 เลยก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์การแต่งตัวการทำสีผมคือเขา open มากๆ เราก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆ ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัวครับ อยากจะให้น้องๆลองเข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ จากพี่ๆแล้วก็คุณครูในคณะครับ ชอบวิชาถ่ายภาพครับ เพราะว่าวิชานี้นะครับเป็นวิชาที่เปิดโอกาสให้คนที่ถ่ายภาพไม่เป็นนะครับ เข้ามาเรียนรู้ได้ แล้วก็ปรับหลักสูตรตั้งแต่พื้นฐานเลยการตั้งค่ากล้อง การตั้งค่าวิดีโอ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบสื่อสารสื่ออารมณ์ผ่านตัวรูปภาพด้วย หลายคนหลายมุมมองถ้าสมมติว่าเราสื่อได้ให้เขารู้สึกได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการถ่ายภาพแล้วครับ ถ้ามีเวลาว่างระหว่างคาบเรียนไม่มากนะครับพอก็ชอบมาที่เล้าคณะดิจิตอลมีเดียครับเพราะว่าที่เนี่ยพอชอบมาเล่นบอร์ดเกมหรือว่ามาประชุมแผนงานวิชาต่างๆหรือว่าทำโปรเจกต์ต่างๆครับแต่ถ้าเป็นเวลาว่างมากๆเลยก็จะชอบนั่ง BTS ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือไม่ก็ไปดูหนังที่เมเจอร์รัชโยครับแล้วก็ไปทานข้าวไปทำอะไรเนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยนะครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรามีรถไฟฟ้าหน้ามอด้วยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปได้เลยนะครับเพราะว่าคณะดิจิทัลมีเดียของเราเนี่ยมีการปูพื้นฐานตั้งแต่แรกๆเลยในการวาดรูปต่างๆนะครับขอแค่มีคอนเซปต์มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ก็สามารถมาเรียนของเราได้เพราะว่าที่นี่ประสบการณ์มันสามารถพัฒนากันได้ครับ หลักๆเลยตอนนี้คือเล็งหาที่ฝึกงานครับเพราะว่าเราอยากจะฝึกในที่ที่มันตรงกับสายที่เราเรียนมาด้วยครับแล้วก็ในอนาคตก็อยากจะนำสิ่งที่เราฝึกเนี่ยไปใช้ต่อยอดในสายอาชีพต่างๆที่เราอยากจะทำครับแล้วก็ต่อมาก็คืออยากจะฝึกในเรื่องของภาษาด้วยครับเพราะว่าอาจจะนำไปใช้ในเรื่องของการเป็นสจ๊วตด้วยเพราะว่าเราก็อยากเป็น พี่แนะนำหลักๆเลยคือทุนตัวจริงนะครับเพราะตอนนี้พี่ก็รับทุนนี้อยู่นะครับเป็นทุนที่ให้โอกาสมากๆเลยนะครับและน้องๆคนไหนที่กำลังรวบรวมผลงานกำลังทำพอร์ตนะครับสามารถนำพอร์ตมายื่นเพื่อชิงทุนนี้ได้เลยนะครับพี่ได้ข่าวมาว่ามหาวิทยาลัยของเรานะครับจะมี campus เพิ่มด้วยก็คือ SPU D Space นะครับใครที่กำลังลังเลนะครับให้รีบตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่ามีน้องๆสนใจสมัครเข้ามาเยอะมากและถ้ามี campus ใหม่เพิ่มมาอีกนะครับหรือเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์กันอีกทีนะครับและตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับพ่อขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันที่มอนะครับน้องๆคณะดิจิทัลมีเดียคนไหนเจอพี่สามารถทักทายได้เลยนะครับเดี๋ยวเลี้ยงหนมนะบ๊ายบาย